นั่งทำอะไรอยู่ หรือว่านัดใครไว้
เปล่านะคะ ทำไมคุณต้องมองฉันในแง่ร้ายเสมออะ
ก็ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าเธอปิดบังอะไรฉันอยู่นะสิ
คุณโชค แม่เป็นยังไงบ้างเหรอคะ
เขาก็สบายดี ทำไมล่ะ
ตอนที่พลอยเจอแม่ครั้งสุดท้ายอะแม่ไอมากอะพลอยของแวะไปเยี่ยมแม่ก็ไม่เจอบอกว่าแม่ป่วย พลอยไปกับคุณย่าก็ไม่เจออีกอะพลอยไม่รู้ว่าตอนนี้แม่เป็นยังไงอะ
แม่เธอก็ไม่เป็นอะไรมากหรอก เพียงแต่ไอนิดหน่อยอะ เอาเถอะนะ อีกไม่กี่วันเธอก็จะได้เจอแม่แล้ว รู้ไหม แม่เธอเขาได้ลดโทษด้วยนะ เพราะเป็นนักโทษชั้นดี หยุดร้องไห้ได้ละ คนดีฟ้าย่อมคุ้มครองเสมอแหละเชื่อฉันสิ
จริงเหรอคะ
นี่เธอไม่เคยเชื่อฉันเลยใช่ไหม
คุณโชคยังไม่เคยเชื่อพลอยเลยเหมือนกัน
มันต่างกันนะ เอาละถ้าเธอสบายใจแล้วก็หยุดร้องไห้ได้แล้วนะ
พลอยกราบขอบพระคุณนะคะ ที่ไปดูแม่ให้พลอย
ฉันขอโทษนะพยอม ที่ทำให้ไม่ได้เจอหน้าลูก
โว้ย ไอ้โชคก็ไม่อยู่ เฮ้ยพงษ์
หืม
ปรึกษาอะไรหน่อยสิวะ
อืม
เรื่องไอเดชากับเทวีอ่ะฉันบอกตรงๆเลยนะเว้ยฉันไม่อยากเข้ามาเป็นคนกลางเรื่องนี้เลยอ่ะมันอึดอัด
อืม เออดีวะ เราก็รู้จักทั้งคู่ด้วย เอางี้ดีกว่าแกหนีไปเรียนเน ตัดปัญหาทางนี้แล้วก็ดีกับอนาคตแกด้วยนะเว้ย
เออก็ดีเหมือนกันนี่หว่า
อืม
เฮ้ย ทำร้ายเมียแล้วยังจะเสียเพื่อนง่ายๆนะเว้ย
พูดอะไรวะ
แกอย่านึกว่าคนอื่นเขาไม่รู้นะเรื่องแกกับเทวีมีอะไรกันน่ะ
นี่ มันเรื่องของฉันนะเว้ย แกไม่เคยรักใครจริงเนี่ยแกไม่รู้หรอก
ถ้ารักจริงก็ไม่น่าทำแบบนี้นะเว้ย
เขาเรียกว่าหน้ามืดไงพงษ์ ไอ้ตัณหาราคะเนี่ยมันไม่เคยปราณีใครหรอก <laughs> มันทำให้คนล่มจมมาเยอะแล้ว
เอาเป็นว่าแกอย่า
แต่ฉันหวังดีนะเว้ย
หวังดีเหรอวะ เอาตัวเองให้รอดก่อนนะเว้ยไอ้กระจอกแกเป็นทาสเงินเมียฉันใช่ไหมแกไม่เห็นว่าฉันเป็นเพื่อนแกใช่ไหม ไอ้ทุเรศเอ้ยชอบแอบดูผู้ชาวบ้านอะ
ฉันเนี่ยนะทุเรศ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เด็กฉันทุเรศแล้วแกก็ทุเรศบอกพันเท่าร้อยเท่าเลย
ไม่เอานะเฮ้ยเลิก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 แยกแยกแยกโอ้ยเพื่อนอย่างนั้นทะเลาะกันทำไมวะ
ไอ้ คนอย่างแก มันไม่มีทางรักใครจริงหรอกแกบอกว่ารักเทวีแต่ตัวแกเองอะยังไม่ซื่อสัตย์กับเมียแกเลยและชีวิตเนี้ยแกจะไปตั้งต้นรักใครได้วะไอ้เด
บอลมันรักแกนะเว้ยมันถึงได้พูดน่ะ ไม่งั้นมันก็ไปรายงานเมียแกแล้วเพราะเขาทั้งขู่ทั้งสั่งมันทุกวันเลย
จะไปไหนแม่ตัวดี
พลอยจะไปเยี่ยมแม่ค่ะ
ยังไม่ต้องไป เอาไปซักให้สะอาดนะฉันไม่ว่างจะออกไปรับโชค
นี่มัน คุณเทวีคะของอย่างเงี้ยเขาไม่ซักให้กันหรอกนะคะ
เขาไหนขี้เกียจละสิไม่ว่า เน่ซักถนอมถนอมหน่อยนะฉันซื้อมาตัวละตั้งหลายพัน เอาไป
เน่แม่พลอย ซักให้มันเบาๆมือหน่อยสิชุดชั้นในของคุณเทวีอ่ะตัวหนึ่งมันตั้งหลายพันบาทนะทำงานให้มันตั้งใจหน่อย
ฉันก็ตั้งใจทำทุกอย่างที่สั่งกันอยู่แล้วล่ะค่ะ ทั้งๆที่วันนี้ฉันต้องไปเยี่ยมแม่
ตายแล้วนี่ชุดชั้นในเนี่ยเขาต้องซักให้มันเบาๆอุ๊ยคือดูดูดูใครเขาบิดกันขนาดนั้นล่ะห้ามเบาๆมือหน่อยสิ นี่ เธอแกล้งทำอย่างเงี้ยประชดที่ฉันบ่นใช่ไหมฮะ ไหนดูสิซักสะอาดหรือเปล่า อ๋ออะไรกันเนี่ย คราบเป็นจุดสกปรกเต็มไปหมดเลยโอ๊ยซักอย่างนี้ได้ยังไงกันนี่ เอาไปซักใหม่ซักใหม่เดี๋ยวนี้เลยนะฮะแต่อะไรกันน่ะทำงานต้องให้เขาฉันเนี่ยนะคอยมานั่งเฝ้าตลอดเวลาพูดหูซ้ายทะลุหูขวาตลอดเลย อะไรยังมานั่งจ้องหน้าอีกก็ซักไปสิ
ฝากไว้ก่อนเถอะ วันพระไม่ได้มีหนเดียว
นี่ราคาถูกกว่าซื้อที่ร้านอีกนะคะ แล้วทำไมถึงมาขายดิฉันล่ะคะเนี่ย
คนขายอ่ะเขาไม่อยากให้เอิกกระเลิกกลัวเสียชื่อวงตระกูล ถ้าคุณทอแสงอยากได้มากกว่านี้นะคะ ดิฉันจะไปทาบทามให้ค่ะ
โอ้ย นี่ก็ไม่รู้ว่าจะซื้อไหวหรือเปล่านะคะ <laughs> ลดให้หน่อยสิคะ
โอ้ยลดไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าคุณทอแสงไม่อยากได้ไว้ ก็มีคนรอรับซื้ออีกหลายรายนะคะ
แม่คะ แม่ซื้อไปทำไมคะ มันหรูเกิน แล้วมันก็ไม่เหมาะกับแม่ด้วย แล้วของพวกเนี้ย ของจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แม่ดูข่าวไหมคะ ว่ามีขบวนการแก๊งต้มตุ๋น
นี่ยายพร หุบปากของแกแล้วไปไหนก็ไปเลยนะ นี่คุณธิดารัตน์เพื่อนของแม่ แกรีบกราบขอโทษเขาเดี๋ยวนี้เลยที่แกปากเสียเนี่ย โอ้ย ไม่ไหวเลยลูกคนนี้
มีอะไรหรอ
ก็แม่น่ะสิพี่วี จะซื้อทองอีกแล้ว ข่าวลงโคมโคมไม่มีนายหน้าเอาทองปลอมมาขาย หมดเงินไปสิบสิบล้านยังไม่สนใจเลย
แม่คะ
โอ้ยหนูเทวี นางเอกละครคนโปรดของพี่ อย่าไปฟังที่น้องพูดนะคะ ไม่จริง พี่ไม่เอาของปลอมมาขายหรอกค่ะ เสียชื่อหมด
หนาวนี่
แม่
อะไร
ที่ฉันหามาให้นี่ยังไม่พออีกเหรอจะซื้อไปทำไมนะมากมายฮะนี่เชื่อได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่แกดูถูกฉันอีกคนแล้วเหรอ ฉันก็ต้องรักษาหน้าฉันไว้ด้วยสิของจริงของปลอมคนดีคนไม่ดีฉันดูออกนะ เนี่ย ฉันก็ว่าจะซื้อหุ้นตัวใหม่นะเห็นเขาได้กำไรกันโครมโครม
แม่ งั้นแม่ออกเงินเองก็แล้วกัน
ลูกวี แม่ทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อลูกนะและสมบัติที่แม่สะสมไว้ทั้งหมดเนี่ยยังไงยังไงแม่ก็ต้องยกให้ลูกและใจคอลูกจะไม่เชื่อแม่แม่เอาเงินมาให้แม่ไปซื้ออย่างนั้นเหรอ
ไม่ ยังไงฉันก็ไม่ให้
งั้นต่อไปนี้ แกไม่ต้องมาเอายาจากฉันไปให้นางย่านั่นกินอีก แล้วแกก็รอไปเลย รอวันที่มันจะยอมรับแกเป็นหลานสะใภ้อ่ะ อีกกี่ชาติก็ไม่รู้
แม่
แม่นะแม่ทำไมชอบเห็นเราเป็นส่วนเกินในบ้านอยู่เรื่อย
เฮ้ยเกือบ เฮ้ยเกือบ
ดีนะว่าเป็นเธอไม่งั้นนะฉันจะทับให้แบนเลย
โอ้โหเป็นอะไรอะครับหน้าบึ้งจังเลยอะโอ้ยอย่างนี้ไม่สวยเลยเหมือนซิมโบเลยอะ โอ้
ภาษาอะไรเหรอ
ภาษาติ๊กครับแต่ไม่จิ๊กเกตติ๊กคีครับแต่ โอ้ยอย่างเงี้ยนางสาวไทยโอ้ยโดนใจวัยรุ่น อ่านี่ครับ ครับ แหม โซโล่เลยครับ กินไหม สบายใจขึ้นหรือยังครับเอาความทุกข์ทิ้งลงแม่น้ำไปซะเลย
ฉันไม่ได้ทุกข์ซะหน่อยแค่หงุดหงิดน่ะ ทำดีไม่ค่อยจะได้ดีแม่ลำเอียงทีพี่เทวีนะทำอะไรก็ชอบใจไปหมด ลูกสาวสวยแม่คงปลื้มนะ
อืม ความสวยไม่คงที่แต่ความดีสิคงทน ผมว่านะ คนดีต่างหากอะที่น่าภูมิใจมากกว่า อย่างคุณพรนะครับ เรียนก็เก่ง ไม่ฟุ่มเฟือย แล้วก็ ใจบุญอีกต่างหากอะ แบบนี้แหละครับโบราณเขาว่าไว้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ไม่เชื่อใช่ไหมครับ งั้นโดนเลยครับ
ไปนะ ทำไมจะไม่ไหลล่ะนี่มันแม่น้ำนะ
โอ้ก็เพราะว่าผมจะโดดลงไปช่วยคุณไงครับ
เธอนี่ก็บ้องเนาะ
ผมดีใจนะครับที่คุณพรหัวเราะได้อะ เออ งั้นเดี๋ยวผมไปส่งนะครับ ขึ้นรถเลยครับ อ่า นั่งดีๆนะครับไปแล้วนะอุ้ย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 เกาะดีๆนะครับไปแล้วนะครับโอ้ รถแรง